ไปแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลข5สลาวุธขำดีนำหน้าออกไปก่อนใครตามด้วยหมายเลข9นะครับตามด้วยหมายเลข9สิงห์คอร์ปอเรชั่นไล่ตามมาติดๆกำลังเข้าทุนด้านเลี้ยวแล้วครับท่านผู้ชมครับตามด้วยหมายเลข5นะครับตามเลขหมายเลข5นะครับหมายเลข5นำอยู่หมายเลข9แล้วก็หมายเลข14หมายเลข14นะครับ หมายเลข14อันดับ3แล้วก็หมายเลข15ครับอยู่อันดับ4สุภาพสตรีอยู่อันดับ5ครับ เลี้ยวแล้วไม่จะโวยผ่านพ้นไปได้ดีเดี๋ยวดูหมายเลข9เลี้ยวบาททุนไหมชับแม่แย่สวยจริงๆครับหมายเลข5ทางด้านนั่งด้านฝั่งชายหาดนี่สามารถทำ speed ได้เต็มที่และวันนี้ขณะนี้เทวดาเป็นใจกลางลมให้เราขึ้นลมสงบสามารถ speed ได้เต็มที่หมายเลข14นรบดีพดุงเจริญทีมชูออนไลน์กับหมายเลข15สายเลข15จักรจันทร์เธออยู่วงนอกครับหมายเลข1อยู่วงในกำลังจะไล่บี้ครับมารยาทในการแซงทางโค้งก็จะไม่แซงครับแต่ต้องเปิดโอกาสให้ครับหมายเลข55การบินไทยนะครับโอ้โหหมายเลข5เข้ามาแล้วชายฝั่งเลี้ยวสวยงามจริงๆตากล้องมือฉมังจับภาพไว้ให้ดีดูหมายเลข9ครับลีโอมาแล้วตามด้วยหมายเลข9สิงห์คอร์ปอเรชั่นโอ้โหเรือลอยลำลำนี้มี ภาพมี วงจรปิดติดอยู่บนเวทนะครับ ประมาณ15องศาโอ้โห แรงตบมือด้วยตบมือด้วยแรงจริงๆครับท่านผู้ชมทางตรงนี้เธอไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ชายอกสามศอก สู้จริงๆเวลาผ่านมายกนิ้วโป้งโซ่ให้เอาแล้วครับนอกรอบแล้วโอ้โหหมายเลข5นอก55หนึ่งรอบเพียงรอบที่4เท่านั้น โอ้โหเร็วจริงๆครับค่าเฉลี่ยตอนนี้ถ้าดูด้วยสายตาไม่ต่ำกว่า180กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายเลข9เครื่องมีปัญหาสิงห์คอร์ปอเรชั่นมีปัญหาครับอ้าวหมายเลข14ครับตายเต้าขึ้นไปแล้วให้สัญญาณธงสีเหลืองไว้ rescue อย่าเพิ่งเข้าไปช่วย ให้สัญญาณธงสีเหลืองไว้ก่อน rescue อย่าเพิ่งเข้าไปช่วยครับเครื่องอาจจะติดได้นะครับเครื่องอาจจะติดได้ระบบไฟนะครับมาแล้วครับหมายเลข15ผู้สุภาพสตรีครับโอ้โหสวยจริงๆครับให้กำลังใจเธอด้วยหมายเลข5จะน็อกรอบเหรอโอ้โหแรงและเร็วจริงๆครับหมายเลข 5สลาวุธขำดีชาวชลบุรี
ลี โอ้โห ทัวร์ออนไลน์ที่วิ่งเข้ามานี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับลุงสิงห์ครับ
แรงจริงๆ ครับไม่ธรรมดาแล้วครับครับแรงจริงๆครับเอาวงนอกหมายเลข 5จะแซงนอกรอบหมายเลขอะไรเอ่ยโอ้โหไล่จี้เขาไปติดๆไล่จี้เขาไปติดๆแล้วไล่จี้เขาไปติดๆแล้วแซงได้หรือไม่ได้แซงได้หรือไม่ได้แซงได้หรือไม่เข้าทุนแล้ว
การบิน ลีโอลีโอ ลีโอ 20 เมตร 20 เมตร 10เมตรครับ 10 เมตร
แซงวงในแซงวงในโอ้โห
จากวงใน
แซงวงในแสบจริงๆครับ
ปาดเข้ามาแล้วเนี่ยวงในนะครับ
นะครับทางด้านทุนเข้ามาแซงไปแล้วหนึ่งรอบ
โอ้ลูกสิงห์ครับ ลีโอนำเข้ามาแล้วนะครับ
ไม่เจ้าโวยอะไรกันขนาดนั้นเร็วเราเชียร์ให้กำลังใจเธอด้วยหมายเลข 5โอ้โห
ไม่เป็นไรครับคุณจักรจันทร์ครับจากทีมทัวร์ออนไลน์ครับโอ้โห
โอ้โห แรงจริงๆครับยังอยู่นะครับ
เบอร์15 เรานี่เป็นหญิงสาวคนเดียวในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับ
ยัง ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูข้างนอกก็แรงนะครับหมายเลข9มีปัญหาเรื่องระบบไฟแน่นอนเพราะว่าฮีทแรกมีปัญหาไปแล้ว นะครับ กับ55การบินไทยน้องใหม่น้องนุชสุดท้องไม่เป็นไรขอให้วิ่งครบธงตามหมากรุกครบรอบเท่านั้นเป็นใช้ได้เพื่อหาประสบการณ์ครับหมายเลข14นรบดีพดุงเจริญครับใจสังกัดทีมทูออนไลน์ หมายเลข14ตกไปอยู่อันดับที่5ซะแล้วครับในเมื่อมองทุ่นผิด ครับตกไปอยู่เป็น3ครับ3ครับ15นะครับ15เธอถือจักรจันทร์ดวงจันทร์สุภาพสตรีคนแรกคนเดียวของไทยในขณะนี้ ครับรอบที่8แล้วครับโอ้โห
รอบที่8 ไปแล้วนะครับ
พูดไปพูดมาหยุดหายใจ2ทีเข้าไป 8 รอบแล้ว
8 รอบแล้ว
ไม่เจ้าโวยอะไรกันนี่
อย่ากระพริบตาเลยนะครับอีกเพียงแค่ 3รอบเท่านั้นนะครับ
นะครับอย่ากระพริบตา ครับอีก 3รอบเท่านั้นครับกระพริบตาทีหนึ่งไป2รอบ
ถึงเลยนะฮะ
ครับหยุดหายใจ 3 ทีไป 8 รอบ
มาแล้วครับผู้นำเดี่ยวของเรา ทำความเร็วได้สม่ำเสมอจริงๆนะครับคุณอาครับ
ครับเบอร์ 5ครับ speed คงที่โอ้โห55 ไอ้ 14ไล่แล้ว
โอ้ การบินไทยครับ ชู 14ไล่มาแล้วครับ
โอ้โห14ไล่แล้ว
คุณนฤบดีพดุงเจริญของเรานะครับ
ครับกำลังไล่ คุณธนชัด ครับ ครับไม่เป็นไรการแข่งขันกีฬาหมายเลข9ไมตรีพงษ์ณสุวรรณนะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับหมายเลข55 การบินไทย้รักคุณเท่าฟ้ายังวิ่งฉิวไปด้วยดีไม่มีอาการสะดุดหรือสะอึกนะครับหมายเลขโอ้โหท่านผู้ชมหมายเลข 5เป็นยังไงครับ 15 มาแล้ว
โอ้ โอ 15 ของเราครับ 15 ของเราครับคุณจักรจันทร์นั่นเองนะครับ
แรงจริงๆแรงจริงๆดูครับ
โอ้โห
เครื่องตั้งประมาณ90 องศา9องศาถึง10องศาทำให้ speed ได้เต็มที่หน้าไม่ยกเกิน
ครับผม
นะครับถ้าเครื่องตั้งประมาณสัก20องศานั้นน่าจะยกนะครับ
โอ้ลี
ครับลีโอ
โอนี่แทบจะลอยจากน้ำเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ยังเสมอต้นเสมอปลายเกือบ19องศาเหมือนกันไทยครับ15แซงขึ้นมา55อีกแล้วโอ้โหท่านผู้ชม
ครับผม อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเบอร์5ฟื้นขึ้นมาแล้วเบอร์5ฟื้นขึ้นมาเร็ว14ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เอาโอเคเอา เอาหมายเลข5เข้ามานะครับจะเข้ารอบที่15ให้สัญญาณธงด้วย นะครับหมายเลข5เข้ามาคือรอบที่15 เอาหมายเลข5เข้ามานะครับจะเข้ารอบที่15ให้สัญญาณธงด้วยนะครับหมายเลข5เข้ามาคือรอบที่15นะครับหมายเลข15ครับน็อกหมายเลข5คืนไป1รอบแล้วท่านผู้ชม <laughs> ครับหมายเลข5เข้ามาตีธงตามหมากรุกอีกรอบนั้นไปอีกคนละ1รอบ เอานะครับ ครับตีธงเลยครับครับ number one ลีโอครับลีโอ
เป็นลีโอ เป็นทีมจากลีโอ
อันดับอันนี้ยังป่วยไป1รอบ
อันดับ
15ตีธงเล
15 โอ้
ยโอ้โห
I still remember when I met you. Another time, another place from now. Oh, you were someone different then. Somewhat different, don't know how. But now that you've left without a trace, I'm too familiar with this place. 'Cause every street seems
โอ้โห ความมันของการแข่งขันกีฬาความเร็วทางน้ำ Sing Thailand Water Sport Festival 2013 ในปีนี้เนี่ยทำให้ชายหาดของเราคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ ต้องติดตามกันให้ดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Can you show me around?